ผืนป่าแก่งกระจานตั้งอยู่ในบริเวณเชื่อมต่อของเขตภูมิพฤกษ์ สี่ เขต มีสภาพภูมิอากาศ สภาพภูมิประเทศ และลักษณะความแตกต่างทางธรณีวิทยา จึงทำให้มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง ซึ่งจากการสำรวจและเก็บตัวอย่างพรรณไม้อย่างต่อเนื่อง โดยนักพฤกษศาสตร์ชาวไทยและชาวต่างประเทศ พบพรรณไม้หายาก พรรณไม้ถิ่นเดียว และพรรณไม้ชนิดใหม่ของโลกเป็นจำนวนมาก แตงพะเนินทุ่ง พรรณไม้ชนิดใหม่ของโลกพบเพียงแห่งเดียวในโลกที่บนเขาพะเนินทุ่ง แตงขน พรรณไม้ชนิดใหม่ของโลก เก็บตัวอย่างพรรณไม้ต้นแบบจากเชิงเขาพะเนินทุ่ง นางแลวเขา พรรณไม้ชนิดใหม่ของไทย พบที่ทางลงไปสู่น้ำตกทอทิพย์บนเขาพะเนินทุ่ง อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจึงเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญต่อการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ ด้านพรรณไม้ในระดับนานาชาติ